และ Chef X Journey EP นี้นะครับเราพามาที่ชุมชนบ้านทะเลน้อยจังหวัดระยองครับ ในการเดินทางมาที่ชุมชนบ้านทะเลน้อยจังหวัดระยองนะครับเราก็ได้แวะที่กริปเพื่อเช็คความพร้อมของรถเราเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็เช็คลมยางนอกจากนั้นเราก็เช็คน้ำเช็คอะไรให้ดีก่อนการเดินทางมาที่นี่นะครับก็แวะไปที่กริปได้เลยนะครับเขาก็ยินดีบริการเราอยู่แล้วครั้งนี้เราก็ได้ยาง Proxes ซี อาร์ วัน ใส่มาตรงรุ่นกับรถเราเลยขับมาตลอดสามชั่วโมงได้อย่างนุ่มราบเรียบนะครับทำให้เราทุกคนมาถึงชุมชนบ้านทะเลน้อยแห่งนี้โดยปลอดภัยและสบายเช่นเคยครับขอบคุณโตโยไทยวันที่นี้ด้วยนะครับ ระหว่างที่เรามาชุมชนแห่งนี้นะเขาก็มีแหล่งท่องเที่ยวเลยนะเขาชื่อสะพานรักแสมนะซึ่งมันเป็นสะพานแบบสะพานแขวนนี่แหละข้ามคลองเดินมามันก็จะแกว่งแกว่งแกว่งอย่างนี้นิดนึงตื่นเต้นดี จริงนอกจากความสวยงามแล้วมาเช็คอินแล้วนะครับจริงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนที่เขามาท่องเที่ยวเนี่ยหันมาใส่ใจระบบนิเวศนะครับเพราะจะเริ่มเห็นเลยว่าแบบถ้าเราเดินไปเนี่ยมันเป็นป่าโกงกางนะมองไปก็จะมีปูดำตัวเล็กๆปูอะไรวิ่งอยู่ก็สามารถมาเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์ถ่ายรูปเช็คอินของที่ชุมชนบ้านทะเลน้อยแห่งนี้ได้นะครับก่อนที่จะแวะเข้ามาในชุมชน ถึงแล้วถึงแล้วแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชุมชนบ้านทะเลน้อยจังหวัดระยองนะครับแล้วก็นี่เป็นที่พักของเราตรงนี้เป็นโฮมสเตย์ของที่นี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับกล้วยนี่กินได้ไหมครับน่าจริงเหรอครับมาถึงก็แบบมีกล้วยตั้งอยู่อย่างนี้ด้วยอันนี้กล้วยหอมใช่ไหมครับ คุณป้าปลูกเองเหรอครับ งั้นเดี๋ยวขอกินแล้วเข้าไปดูข้างในเลย เข้ามาก็เป็นบ้านเป็นโถงอย่างนี้นะวันที่มาวันนี้จริงๆแล้วดูลมดีมากๆเลยนะครับก็มีที่นอนของพวกเราอยู่ตรงนี้ พอเริ่มต้นมาถึงบ้านชุมชนทะเลน้อยที่นี่นะครับเราก็มีนัดกับไกด์ชุมชนไว้นะครับ
เรียกง่ายๆเนาะชื่อฝนเป็นไกด์ชุมชนนะคะยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ ครับ
วิสาหกิจชุมชนบ้านทะเลน้อยระยองฮิค่ะ
ครับ
วิถีชุมชนของที่นี่นะคะ เป็นวิถีชุมชนที่แบบว่าทั้งวัฒนธรรม ทั้งปลูกป่าชายเลนค่ะไร่นาสวนผสมค่ะ ก็เอา ชีวิตประจำวันในชุมชนเนี่ยค่ะ มาเป็นจุดขายให้กับนักท่องเที่ยว
ที่ชุมชนแห่งนี้มีอะไรให้ดูบ้างครับ
เดี๋ยวเราไปดูบ้านผักกระชับเสร็จแล้วนะคะคือที่นี่แล้วก็ไปดูบ้านปลาเค็มแดดเดียวค่ะ
ครับ ครับ ไปแค่เดียว
แล้วก็ไปดูวิธีการทำน้ำปลาที่นี่ทำน้ำปลาด้วย ตอนเย็นเราก็ไปนั่ง แพดูเหยี่ยวแดงแล้วก็ทำอาหาร พอเสร็จแล้ว
ครับ
เราก็จะไปนอนโฮมสเตย์
อ่าโอเคก็เป็นหนึ่งทริปของเราในวันนี้นะครับงั้นเรามาดูผักกระชับกันก่อนเลยไหมครับพี่ฝน
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ป่ะผักกระชับเนี่ยจริงๆมันคือเหมือนวัชพืชในท้องนานะแต่ว่าคนรุ่นปู่ย่าหรือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ไปเก็บมากินเป็นอาหารกันแต่ที่เนี่ยนอกจากมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติตามคันนาแล้วเนี่ยเขายังมาเพาะเลี้ยงให้เป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชนของเขาด้วยนะครับซึ่งจริงหน้าตามันเหมือนต้นอ่อนทานตะวันเหมือนกันเนาะพี่ฝน
ค่ะ ใช่ใช่
นี่เอกลักษณ์เขานี่นะเป็นเนี้ย
อ๋อ ใบมันจะโค้งเข้าหากันแบบนี้
เราสามารถไปทำเมนูได้หลายอย่างเลย จะเป็นแกงส้มผักกระชับ
อืม ครับ
ผักกระชับไฟแดง ผักกระชับทอดกรอบ
ครับ
หรือแม้กระทั่งยำผักกระชับ
แล้วทำไมถึงเรียกผักกระชับครับ
คือผักกระชับเนี่ยเม็ดเขาอ่ะมันจะเป็นขน
ครับ
ใช่
คราวนี้เวลาเราเดินผ่านไปเนี่ยเม็ดเขาจะติดเสื้อผ้าเรากระชับเลย
ติดเสื้อผ้า
อ๋อเพราะว่าเดินผ่านนาปุ๊บเนี่ยมันจะติดแน่นเลยมันติดจน
ใช่ใช่
แน่
กระชับเลยอย่างเงี้ย
ใช
ใช่ติดแน่น่เลยนะ
ใช่ไหมครับ คือถ้าอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยใช้เวลาต้อง เจ็ดแปด เดือนอ่ะกว่าจะได้กินพอเอามาทำเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วก็เหมือนกันพอเราได้เม็ดของเขามาปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาแช่น้ำอีก สามสี่ เดือนเก็บเม็ดเดือนเมษาแช่น้ำไปกว่าจะเพาะกว่าจะเสร็จอะไรได้กินพฤศจิกาธันวาเพราะฉะนั้นปีหนึ่งเนี่ยมันกินเขาได้แค่ครั้งเดียว
อันนี้จะเป็นเม็ดแม่พันธุ์ค่ะ
เม็ดแม่พันธุ์ของผักกระชับ
ใช่ที่เราเก็บมาจากท้องนาค่ะ
แล้วอย่างเม็ดอย่างเงี้ยที่ฝนขึ้นหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งต้นป่ะครับ
ข้างในเม็ดเนี่ยมันจะมีจาวอยู่หนึ่งเม็ดสองจาวค่ะ
ก็เป็นสองต้นหนึ่งเม็ดสองต้นสองงอกอ๋อ
สองงอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ค่ะ
อ่าหลังจากกิจกรรมตรงผักกระชับแล้วนะครับเราก็ไปดูวิธีการทำปลาแดดเดียวหรือปลาเค็มในความหมายของคนในชุมชนนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ใช้ปลาจากท้องที่ของเขาแหละเอาไปจับปงจับปลาครึ่งหนึ่งแล้วถ้าเกิดมันไม่พอก็เขาก็จะรับซื้อมาอีกครึ่งหนึ่งมาทำเป็นปลาแดดเดียวนะครับอย่างเงี้ยกรรมวิธีมันคืออะไรครับเราแล่เสร็จใช่ไหมครับควักไส้แล้วก็
ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ล้างแล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือ
เอาไปแช่น้ำเกลือก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะเขาก็จะมีวิธีเขาแช่น้ำเกลือประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ก็สะเด็ดน้ำแล้วก็ไปตากแดด
อืม
พอตากเสร็จอะไรเสร็จอะไรแล้วเนี่ยเขาก็เก็บเก็บแล้วเขาก็ไปขายที่ตลาดเลย อย่างที่เราเห็นเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งหมดนะ อย่างทรงอย่างไส้เนี่ยเขาก็จะมีแม่ค้าเนี่ยมารับเอาไปให้ปูทาน
ครับ อ๋อก็ให้ปูทานอ๋อ
ใช่ใช่ให้ปูกิน
ระหว่างการทำเนี่ยครับพวกเศษปลาท้องปลาไส้ปลาเนี่ยเขาก็เอาไปเลี้ยงปูเลี้ยงปลาต่อได้อีกด้วยเพราะงั้นเนี่ยเงินมันก็กระจายรายได้รายได้มันก็กระจายอยู่ในชุมชนเนี่ยแหละอันนี้เมื่อกี้เราแล่เสร็จใช่ไหมครับพี่ฝนแล้วพี่เขาจะเอามาแช่น้ำเกลือนี้
ค่ะ แช่น้ำเกลือค่ะ
ซึ่งในน้ำเกลือเนี้ผสมอะไรไว้บ้างครับ
ก็มีน้ำตาลมีเกลือมีซีอิ๊วดำค่ะ
มีซีอิ๊วดำด้วยที่มันเป็นสีสวยๆเนี่ยเป็นเพราะอะไรผมนึกว่าเพราะแดดไม่ใช่เพราะว่ามีทำสีแบบนี้ด้วย
จะไม่ใส่เป็นสีผสมอาหารนะ มันจะสีมันจะไม่สวยแล้วมันก็กินมันจะไม่เหมือนไอ้พวกธรรมชาติแบบนี้
อ่าฮะ ครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเขาทำอยู่เขากำลังรอเวลาเอามาตากนะแต่อันนี้คือส่วนที่เขาตากไว้แล้ว
ใช่ใช่ ตากไว้แล้ว
อ่าก็คือมีขายทั้งแช่เป็นตัวทั้งแล่เป็นปลาแดดเดียวด้วยนะครับหลายๆปลาสีเสียดปลาขาไก่
ค่ะ ก็เป็น ใช่ อันนี้ปลาสีเสียดค่ะ นะ ค่ะอันนี้ปลาขาไก่
ปลาสลิด ซึ่งขั้นตอนเนี้ยเขาเริ่มงานตั้งแต่ตีห้าก็ทำเป็นร้อยโลเลยนะครับตากแดดเสร็จสี่ชั่วโมงเอาไปขายที่ตลาดขายเสร็จก็กลับมาซื้ออันใหม่ว่าทำมันต่อไปซึ่งการตากแห้งทั้งหมดหรือตั้งแต่การเริ่มทำปลาทั้งหมดเนี้ยใช้เวลาหนึ่งวันจริงมันเหมือนเป็นการหารายได้ของชุมชนของเขานะตื่นมาทำงานทำงานเสร็จเอาไปขายเอาไปขายเสร็จเอากลับมาทำใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ก็จะอยู่ในชุมชนเอาอย่างนี้ถ้าเกิดวันที่แบบครึ้มๆอย่างนี้ทำไงอะพี่
เขามีโรงอบอบแบบโบราณสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เปลี่ยนจากปลาตากแห้งเป็นปลาอบ
ปลาอบ
อืมระหว่างตากแดดกับอบให้แห้งเหมือนกันไหมพี่
ถ้าอบมันจะใช้เวลาเยอะกว่าตากประมาณชั่วโมงหนึ่งกินรสชาติเหมือนกันแต่เราจะต้องลงทุนเพิ่มและเหนื่อยเพิ่ม
อ๋อ อ๋อเหนื่อยเพิ่มอีก
แต่เรายังได้ขาย
แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นปลาตากแห้งของเขาหรือปลาเค็มของเขาเนี่ยคนที่มีหน้าที่ทำอาหารเลี้ยงนักท่องเที่ยวหรือเลี้ยงคนที่แวะมาที่ชุมชนของเขานะครับเขาก็เอาปลาเนี้ยไปอยู่ในเมนูอีกด้วยผักกระชับก็เหมือนกันก็จะโดนเอาไปอยู่ในเมนูอีกด้วยเพราะงั้นถ้าเกิดใครแวะมาชุมชนเนี่ยก็จะได้กินทั้ง ปลาเค็มที่เป็นของพื้นบ้านหรือปลาแดดเดียวเนี่ยนะครับแล้วก็ผักกระชับด้วย ไม่ใช่แค่มีปลาแดดเดียวอย่างเดียวนะที่นี่เขามีการทำน้ำปลาประจำชุมชนของตัวเองด้วยนะครับพี่ต่อพี่ครับน้ำปลาที่เนี้ยทำไมมันถึงดีกว่าที่อื่นมันมีความพิเศษยังไงอะครับ
เราไม่ได้มีส่วนผสมอย่างอื่นแล้วค่ะ
ฮะ
เราใช้ปลากับเกลือ
เกลือ
ค่ะ
ไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สี
ไม่แต่ง ซึ่งปลาที่ใช้ปกติเป็นใช้ปลาอะไรทำครับน้ำปลาที่นี่
เอ่อปลาหัวอ่อนค่ะ
ปลาหัวอ่อน
หรือหรืออีกชื่อหนึ่งปลากระตัก
อ่าปลากระตักก็คือปลาที่เขาชอบมาทำน้ำปลากันนี่แหละแต่คราวนี้ก็เป็นปลาที่ชาวบ้านเขาหามาเพราะมันเลยกลายเป็นผลิตภัณฑ์ประจำชุมชนแบบนี้ครับซึ่งจริงโรงน้ำปลาที่นี่เปิดตั้งแต่สองห้าสี่ห้านะเขาทำมายี่สิบกว่าปีแล้วเป็นโรงน้ำปลาเล็กๆเนี่ยแหละครับหมักอยู่ประมาณสักสิบกว่าโอ่งอย่างเงี้ยครับจริงๆก็เป็นการหมักแบบโบราณโบราณมานะเพราะว่าไม่มีส่วนผสมอื่นเลยนอกจากเกลือแล้วก็ปลานะครับวิธีการทำอาพิสารพีก็คือเหมือนว่าเราเอาปลามาหมักเกลือเสร็จใช่ไหม
ใช่ ใช่
ค่ะ
หมักเกลือเสร็จเราก็ใส่ไปใน
ใส่โอ่งเลย
โอ่งเลย
โอ้
แล้วก็ปิดฝาให้แน่นแล้วก็รอเวลา
ใช่
จนเกลือมันดูดน้ำออกมาจากปลาแปดเดือนตอนนี้มีทั้งหลายโอ่งนี่ทำทีนึงได้หลายขวดไหมครับเนี่ย
เป็นพันค่ะ
เราเป็นพันขวดเลยโอ้โหทั้งชุมชนเองเขาจะมาลงมือมาช่วยกันทำทำทำเสร็จขายก็กระจายรายได้ไปสู่ชุมชนนะครับของก็ออกไปขายใครใช้ก็ต้องเอาไปใช้ร้านอาหารในชุมชนก็มาช่วยกันอุดหนุนก็ทำให้ชุมชนนี้ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ และเวลามาชุมชนนี้นะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเราก็ได้ไปทำอาหารกันบนแพด้วยนะครับแพนี่เป็นแพของชุมชนใช่ไหมพี่ฝนซึ่งในกิจกรรมบนเนี้ยอย่างเงี้ยที่จะออกแพไปแล้วเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบนแพบ้างครับพี่ฝน
ค่ะ เรามีคาราโอเกะ
คาราโอเกะอ๋อ
แล้วก็ทานอาหารบนแพดูเหยี่ยวแดงไปด้วยค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะทำสองเมนูนะคะ
เออมีกี่เมนูจ๊ะ
อ่า เป็นแกงส้มผักกระชับ
อ่าแกงส้มผักกระชับครับ
ค่ะ แล้วก็ผักกระชับไฟแดง เดี๋ยวเรา
อ่ามา
ติดตั้งไฟเลย
เริ่มจากผักกระชับก่อนนะครับซึ่งผักกระชับแกไปทำสองอย่างคือแกงส้มกุ้งใส่ผักกระชับกับผักกระชับไฟแดงซึ่งจริงๆแล้วแกก็โชว์ขั้นตอนการทำแล้วก็อธิบายการทำว่าจริงๆแล้วผักกระชับเนี่ยกลิ่นมันมีเอกลักษณ์นิดหนึ่งนะเวลากินเข้าไปเนี่ยมันเหมือนแบบกรอบแน่นอะกึบกับกึบกับหรือแบบครันชี่นิดหนึ่งนะเพราะงั้นใครชอบผักแบบนี้ก็สามารถเอาผักกระชับไปประยุกต์กับอาหารต่างๆได้นะครับซึ่งอาหารทั้งหมดนี้พี่ฝนเตรียมให้เราสี่อย่างแต่ทำให้เราดูอยู่สองอย่างนะครับก็คือผักกระชับไฟแดงกับแกงส้มเนี่ยแหละแล้วก็ยังเสิร์ฟน้ำพริกกะปิที่ใส่ ระกำด้วยนะครับแล้วก็ยังมีปลาตากแห้งทอดเอามาทอดให้เรากินด้วย ระหว่างทางลากแพออกไปเนี่ยมันมีเหยี่ยวแดงเป็นฝูงเหยี่ยวแดงฝูงกาอะไรอย่างงี้ขนาดวันนี้พี่เขาบอกมันไม่เยอะมากเราก็ยังเห็นว่ามันเยอะนะครับ ส่วนคนที่แบบมาท่องเที่ยวอยากได้แพเล่นน้ำเล่นน้ำเขาก็มีซึ่งจริงๆก็ใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงคือออกไปสักสี่โมงกลับมาสักหกโมงนะครับข้าวเครื่องอะไรก็กินกันบนนั้นเลย นี่ผักกระชับนะครับ อร่อยเนาะ แต่ว่าจะพืชในนาซึ่งจริงเราก็คงไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันกินได้หรือกินไม่ได้นะออกมาเป็นเมนูที่สามารถเสิร์ฟให้คนที่มาเที่ยวในชุมชนหรือคนที่ชอบการท่องเที่ยวแบบนี้ได้ลองกันนะครับแล้วนอกจากมันแปลกมันใหม่แล้วด้วยเนี่ยยังอร่อยด้วยนะ
ถามว่าดีใจไหมดีใจมาก เขายังรู้ว่าชุมชนเนี้ยยังมีอะไรที่ดี ได้รู้ว่าที่เนี่ยเขามีผักกระชับที่มันแปลกหรือปลาเค็มแดดเดียวเวลามาทานแล้วรสชาติแบบไหนวิธีทำยังไงหรือแม้กระทั่งโรงหมักน้ำปลาเนี่ยเวลาที่นักท่องเที่ยวอ่ะซื้อกลับไปเขาก็ยังกลับมาเที่ยวที่เราได้อีกแล้วก็ยังสั่งของทางออนไลน์ได้อีกด้วย
ซึ่งการทำแบบนี้ครับมันทำให้ความยั่งยืนของชุมชนมันเกิดขึ้นเยอะนะครับเพราะเนื่องจากว่าแต่ละคนเขาทำหน้าที่ของตัวเองนะคนตากปลาก็ตากเอาไปขายคนที่มีหน้าที่ทำอาหารในชุมชนก็จะเอาปลาของชุมชนเนี่ยไปทำอาหารด้วยคนที่ปลูกผักกระชับเขาก็ปลูกผักกระชับขึ้นมาคนในชุมชนก็ได้เอาไปใช้เอาไปขายก็ทำให้ก่อเกิดรายได้หมุนเวียนกันในชุมชนนะครับแล้วก็เกื้อหนุนกันเป็นชุมชนที่มั่นคงขึ้นมาเพราะงั้นใครแวะมาระยองก็แวะมาที่ชุมชนบ้านทะเลน้อยได้นะครับ ในการเดินทางมาที่ชุมชนบ้านทะเลน้อยจังหวัดระยองนะครั้งนี้เราก็ได้อย่าง Proxy ซี อาร์ วัน ทำให้เราทุกคนมาถึงชุมชนบ้านทะเลน้อยแห่งนี้ โดยปลอดภัยและสบายเช่นเคยครับ ขอบคุณโตโยไทยวันที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจ ToyoTires Thailand ด้วยนะครับ จะพาไปกินที่ไหนพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ ติดตามกันที่ช่องของพวกเราได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้โตโยไทยมี ไลน์ Official แล้วนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือ แอด ไลน์ Official Account ToyoTires Thailand บอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆ และกิจกรรมสุดพิเศษรอเพื่อนๆอยู่ครับ
Toyo Tires.